ขอเจริญในธรรมแก่ ท่านสาธุชนกัน ทุกๆท่านด้วย แล้วก็ ผู้ที่ เป็นชาวพุทธกันทุกๆท่านเลย วันนี้อาตมาภาพในนามของ พระแบงค์ธานิพนธ์ มหพโล ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะกัน การที่ การที่เรามาบวชเนี่ยเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมาบวชเพื่ออะไร ไม่ใช่มาบวชเพื่อเล่นเพื่อหัว ไม่ใช่มาบวชเพื่อตามประเพณี นะครับ หรือว่ามาบวชเพื่อสนองกิเลส เพื่อหวังลาภหวังสักการะ มีความยินดีพอใจในลาภสักการะของโยม ที่ญาติโยมนำมาถวาย แบบนั้นอย่ามาบวชเลยครับ แบบนั้นจะเป็นบาปเป็นกรรมครับ ยิ่งบวชไปนานๆยิ่งเป็นบาปครับ เป็นฆราวาสดีกว่านะครับ จะไปทำตัวเยี่ยงอย่างเหมือนคฤหัสถ์ไม่ได้นะครับการที่เราเป็น พระภิกษุสงฆ์นะครับ แต่ที่เรามาบวชเนี่ยไม่ได้บวชตามประเพณีไม่ได้บวชเพื่อหวังลาภสักการะนะครับ มาบวชเพื่อละกิเลสนะครับ มาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์มาบวชเพื่อสร้างบารมี เพื่อพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ ไม่ใช่ว่ามาบวชมาปฏิบัติธรรมเพื่อตัวกูของกูไม่ใช่นะ พอปฏิบัติตัวกูเพื่อตัวกูของกูเนี่ยปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเกิดทิฏฐิมานะเกิดขึ้น จะเกิดการหลงตัวเองเกิดขึ้น เช่นเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกได้ก็อวดแล้วกูนี่แหละเลิศกูนี่แหละเก่ง กูเลิศกว่าผู้อื่นส่วนมากก็จะหลงทั้งนั้นแหละ มันก็หลงติดในสมมุติบัญญัติทั้งนั้นแหละญาติโยมนะ ที่อาตมาภาพพูด กลายเป็นว่าคนที่ไม่เรียนนักธรรมกลายเป็นคนที่ดูชั่วไปเลยนะเป็นคนที่ดูเลวไปเลย การเรียนนักธรรมเนี่ยมันทำให้เรารู้ รู้ว่าพระไตรปิฎกสอนอะไรรู้ความเป็นมาของพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนา รู้ในวินัยของพระพุทธเจ้า แล้วถามว่าปัญญาในทางธรรมเราเกิดไหม ต่อให้เราจะเรียนตำราทั้งเล่มเนี่ยหมดทั้งเล่ม มันก็ไม่อาจทำให้ปัญญาในทางธรรมเกิดขึ้นได้นะนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นอ่ะ ปรมัตถ์แค่นั้น สมมุติบัญญัติแค่นั้น ไม่อาจทำให้เรารู้แจ้งในทางธรรมได้ กิเลสมันไม่กลัวไงพอมีอารมณ์ ที่ไม่น่าพึงพอใจมากระทบทางหู ที่ได้ยิน โกรธโมโหอีกเห็นไหมเพราะกิเลสมันไม่กลัวไงครับ หน้าที่ของเรา ก็คือการเรียนรู้ เห็นกายในกายเห็นจิตในจิตนั่นเอง ตามความเป็นจริงอย่างนี้ครับไม่ใช่มาบวชเพื่อ หวังนั่งนอนกินไปวันๆอะไรอย่างนี้ครับ เราต้องนึกถึงญาติโยมเนี่ยที่เขาใส่บาตรให้เราฉันทุกวันทุกวันใส่บาตรเพื่ออะไร เพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญ ของโยม เป็นหนทางของการไถ่บาป ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้นะครับ ท่านตรัสไว้นะครับ คือข้าวกับน้ำเนี่ย เป็นพละกำลังของพระสงฆ์ที่จะทำให้พระสงฆ์เนี่ยท่านมีพละกำลัง ในการที่จะท่องหนังสือในการที่จะประพฤติพรหมจรรย์ในการปฏิบัติธรรมต่อไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาบวชแล้วมาบวชเล่นๆน้นหัวไปไม่ได้ตั้งใจพฤติปฏิบัติเป็นบาปนะครับ เป็นพระเนี่ยตกนรกง่ายยิ่งกว่าโยมอีกนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่าโยมเนี่ยเขาไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม เขาก็เลยเอาข้าวมาใส่ให้กับพระ เอาน้ำมาใส่ให้กับพระเมื่อพระท่านปฏิบัติธรรมแล้วบุญก็จะไปตกที่โยมที่โยมมาใส่บาตรกับพระนั่นเอง ดังนั้นนะพระมาบวชเพื่อทำตัวเล่นๆไม่ประพฤติพรหมจรรย์ไม่เจริญภาวนานะครับ แล้วมันจะละกิเลสได้ยังไงอ่ะกิเลสก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์เราก็สวดนะครับ แต่ในทางกลับกัน เราจะต้องปฏิบัติ อานาปานสติกรรมฐานนะวิปัสสนากรรมฐานให้มากกว่าสวดมนต์ สวดมนต์ได้บุญไหมได้แต่ปัญญาในทางธรรมเราไม่เกิด ถ้าปัญญาในทางธรรมเราเกิด เราต้องมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เรื่องสมถะตัดออกไปได้เลย ตัดออกไปได้เลยนะไม่จำเป็นต้องปฏิบัติ เรื่องสมาธิเรื่องสมถะนะตัดออกไปได้เลยให้เจริญอานาปานสติกรรมฐานอ้าวแล้วเจริญยังไงกรรมฐานนะ ก็เห็นกายในกายเห็นจิตเห็นเห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเห็นเวทนาในเวทนาใช่ไหม เห็นการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์ เห็นอนิจจังความไม่เที่ยงแท้เห็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนเห็นทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ครับ ปัญญาในทางธรรมมันจะเกิดตรงนี้จะเพียรเพื่อละกิเลสในตรงนี้ ไม่ใช่มาบวชเพื่อทำตัวเล่นๆไปอย่างนี้ เห็นมาเยอะแล้วเนี่ยอาตมาภาพเห็นมาเยอะแล้วตอนนี้ไม่อยากพูด พอไปเห็นผู้หญิงในโทรศัพท์โทรศัพท์อย่างนี้ก็มาชมว่าคนนี้สวยจังน่ารักจัง โดยที่แท้ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานเราสักหน่อย เป็นกิมันเป็นกิเลสนะครับ เป็นอาบัติทุกกฎนะ เป็นพระสงฆ์เราจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้เราต้อง สำเนียกด้วยนะครับ ระวังด้วยสำรวมด้วยนะครับ อย่างถ้าไปบิณฑบาตอย่างเงี้ยเราจะไปใช้สายตาแลโยมผู้หญิงไม่ได้นะ สายตาเราต้องแลมอง มองที่บาตรของตนเองครับไม่ต้องไปมองผู้หญิงครับ มองแล้วเรามีความยินดีร้าย อาบัตินะครับ ผู้หญิงไม่ได้ถามเราไม่ได้พูดคุยกับเราอยู่ดีๆเราไปพูดคุยกับเขานี่ก็อาบัติทุกกฎนะครับ โดยที่แท้จริงพระสงฆ์ไม่ค่อยรู้ในเรื่องตรงนี้นะครับ เกิดมีความกำหนัดเกิดขึ้นเกิดกลับมาสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นไงสังฆาทิเศษต้องระวังนะครับ ถ้าสังฆาทิเศษเกิดขึ้นแล้วเราไม่ระวังไม่แก้ไม่ไปอยู่กรรมเราสึกออกมา กรรมมันติดเราเราทำมาหากินไม่เจริญนะครับต้องบอกไว้นะครับ อย่างเรื่องอาบัติอื่นๆ พระฉันข้าวเย็นอะไรแบบนี้ เป็นอาบัติมากไหมอาบัติเล็กน้อยครับไปปลงอาบัติก็หายแล้วครับแต่ต้องระวังนิดนึงเวลาเราจะฉันเนี่ยต้องอย่าให้โยมเห็นแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นอาบัติจริงๆ ก็คือพระป่วยพระอาพาธ ฉันได้ตามพระวินัยก็บอกอยู่นะครับว่าไม่เกินสามวัน ประมาณนี้แต่ต้องป่วยนะ ถ้าไม่ป่วยแล้วไปฉันนี่ก็เป็นอาบัติทุกกฎเช่นเดียวกัน พระฉันอาหาร ที่เกินเวลา เป็นเวลาวิกาลแล้วแต่เนี้ย เป็นไงอาบัติปาจิตตีเห็นหรือยัง เป็นพระเนี่ยเป็นที่ห่มผ้าเหลืองง่ายแต่เป็นที่ใจเนี่ยมันยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนเนี่ยชอบสวดมนต์สวดจังเหมือนนกแก้วนกขุนทอง แล้วก็สวดมนต์เยอะกว่านั่งสมาธิเจริญกรรมฐานอีกเป็นไงปัญญามันไม่เกิดนะครับอืมหากนั่งกรรมฐานไม่ได้ก็ให้เดินบ้างนะครับ เออ เนี่ยปัญญาถึงจะเกิด ในทางหลักของพระพุทธศาสนาจริงๆในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะครับไม่มีการสวดมนต์นะครับทุกคน บอกให้เข้าใจไม่มีการสวดมนต์มีแต่การเจริญกรรมฐานเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วพราหมณ์ก็เลยมาเขียนเป็นบาลีให้เป็นบทสวดมนต์เกิดขึ้น เขียนตามคำสอนของพระศาสดาเขียนในความดีของพระศาสดาจึงเป็นบทสวดมนต์ขึ้นมานะครับ ฟังให้เข้าใจ ไอ้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยบางคนสงสัยกันจังว่าเรารักษายังไงจะให้ครบ มันก็คือมีศีลห้าเป็นหลักนั่นแหละ ฟังให้เข้าใจนะครับ อ้าวเรารักษาศีลยังไงให้มันครบล่ะ รักษาใจตัวเดียวครับ ใจเรามันจะรู้ผิดชอบชั่วดีครับมีฮิริโอตปะครับมันจะรู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรครับแล้วศีลมันจะบริสุทธิ์เอง เข้าใจในตรงนี้นะ พระเนี่ยมาบวชเนี่ยยังไม่ใช่พระแท้นะเป็นแค่สมมุติสงฆ์เท่านั้นพระแท้เนี่ยต้องได้ดวงตาเห็นธรรมคือโสดาสกิทาอนาคาอรหัตผลนั่นจึงเรียกพระแท้นะครับ เมื่อพระผู้เมื่อผู้นั้นเนี่ยได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วใช่ไหมก็จะมีผิวใบหน้าเนี่ยที่ผ่องใสมากกว่าคนธรรมดา ที่ผ่านมาก็เป็นคนผิวคล้ำแต่พอได้โสดาบันแล้วก็ผิวใสใสมากกว่าเดิม แล้วก็กลายเป็นคนขาวขึ้นเรียกว่าพระโสดาบันประมาณนี้ เมื่อได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยก็จะมีความที่ตั้งมั่นต่อคุณพระรัตนตรัยนะครับไม่สงสัยลังเลในคุณพระรัตนตรัยอีกแล้วคือพระโสดาบันเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเรื่องทรงผีทรงเจ้า เขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องโชคชะตาไม่ค่อยเชื่อเรื่องหมอดูนะครับ เรื่องของขลังเรื่องของศักดิ์สิทธิ์นะพระโสดาบันเขาไม่เชื่อท่านไม่เชื่อ ท่านเชื่อแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสารณะเท่านั้นเป็นผู้จดจ่อตรงต่อพระนิพพาน เป็นผู้ที่ ออกจากสักกายทิฏฐิแล้วออกจากความเห็นผิดเห็นผิดคืออะไรเห็นผิดว่ามันเที่ยงแท้ เห็นผิดว่ามันมีตัวตนที่แท้มันไม่มีตัวตนประมาณนี้ ศีลไม่ค่อยด่างพร้อยแล้วเป็นศีลของ ปุถุชนคือศีลห้านะ แต่ต้องพูดอธิบายให้เข้าใจว่าพระโสดาบันเนี่ยเมื่อมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ศีลก็สามารถที่ ด่างพร้อยได้ เพียงเล็กน้อยประมาณนี้ ฟังให้เข้าใจเพียงเล็กน้อยเพราะยังไม่เสถียรแต่ถ้าจะคือพระที่ท่านเนี่ยสำเร็จเป็นสกิทาอนาคาแล้วเนี่ยต้องบวชนะถ้าไม่บวชก็คือไม่ได้ มันจะแตกต่างกันแต่โสดาบันคือชาวบ้านชั้นดีอ้าวรู้ได้ยังไงเมื่อได้โสดาบันมันก็จะรู้สึกเย็นเย็นกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่เคยเย็นแบบนี้พอได้โสดาบันแล้วเย็นมากกว่าเดิมนั่นไงจึงได้ความเป็นโสดาบันแล้วเป็นอย่างนี้ หน้าที่ของเราเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเราต้องเชื่อฟัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา อย่างพระอื่นมาบอกอะไรเราเราไม่เราไม่ต้องเชื่อ พระลูกวัดด้วยกันทำไมเราต้องไปเชื่อไม่ต้องเชื่อเลยนะครับ เชื่อแต่พระอาจารย์บอกเราสั่งงานให้เราทำอะไรเราก็ทำไป หน้าที่ของเราเราเป็นลูกวัดคือเราปฏิบัติแบบนี้ส่วนใครองค์อื่นมาสั่งเราเราไม่ต้องทำ อันนี้ไม่ผิดแต่ถ้าพระอาจารย์สั่งเราเราไม่ทำอันนี้ผิด เป็นพระภิกษุสงฆ์อย่าขี้เกียจนะครับต้องหมั่นไปลงอุโบสถด้วย การไปลงอุโบสถเป็นยังไง เป็นการที่ไปปลงอาบัติ เป็นการที่พระสงฆ์เนี่ยได้เจอกัน สร้างความน่าเลื่อมใสน่าศรัทธาแก่ญาติโยมประมาณนี้ครับ ถ้า ไม่ได้เจ็บป่วยไม่สบายอย่าขาดเรื่องการบิณฑบาตนะครับ บิณฑบาตก็เป็นเรื่องที่สำคัญและที่สำคัญก็คือการไหว้พระการสวดมนต์ก็สร้างความศรัทธาให้เรามีแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะครับให้เข้าใจ หากเราไม่เข้าใจบวชไปก็ยิ่งบาปไปบาปไปเรื่อยๆอย่าไปปฏิบัตินอกลู่นอกทางอย่าไปดูดวงดูหมอนะครับการที่เราเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยไม่เหมาะไม่ควรอย่าไปทรงเจ้าเข้าผีนั่นไม่ควรไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับ เทพจะมาลงพระสงฆ์ไม่ได้นะครับเพราะพระสงฆ์ศีลเยอะกว่านะครับ แล้วตอนนี้ก็ อย่าไป ต่อดวงชะตาหรืออาบน้ำมนต์ไม่ใช่กิจวัตรของสงฆ์นะครับอันนี้ผิดวินัยสงฆ์เลยนะครับพระสงฆ์เนี่ยเปลี่ยนคำสอนพุทธเจ้าเป็นไงตายไปเป็นไงครับ เป็นเปรตวิสัยตกนรกนะครับเอออย่าทำเป็นเล่นกับกรรมนะครับ มาบวชแล้วก็ไม่ได้นั่งเจริญกรรมฐานเลยเสียเวลาครับไม่มีประโยชน์ ถ้าสึกไปแล้วไม่ได้อะไร อยู่เหมือนเดิม เคยใจร้อนยังไงก็ร้อนเหมือนเดิม อย่างนี้อย่ามาบวชเลยครับ คือสึกไปแล้วเนี่ยใจมันต้องเย็นกว่าเดิม อย่างเราบวชมาแค่สิบกว่าวัน หนึ่งเดือนอย่างเงี้ยแต่ใจเราเย็นกว่าเดิม อย่างนั้นดีครับ บวชมาแล้วได้โสดาบันอย่างนั้นดีครับ ถ้าบวชมาแล้วไม่ได้โสดาบันเสียเวลานะครับทุกคน ต้องเข้าใจ คืออันนี้อาตมาภาพบอกให้ง่ายที่สุดคือพระโสดาบันแล้ว อันนี้ก็ยังบอกว่ายากอีก อาตมาก็ไม่รู้ที่จะพูดยังไงอีกนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับ